เร็วเล่นเร็ว เสมอกันแน่เลยโอเต่าชนะ
สวัสดีครับเด็กๆ ตอนนี้นะครับพ่อโอเล่จะมาแข่งพ่อใช้เต่าครับ เดี๋ยวจะมาดูกีฬาทางน้ำ
พ่อ ใช้เต่าพี่ก้องใช้อะไร
เจ็ตสกีเจ็ตสกี
ลีโอ
เดี๋ยวเป็นหงส์ครับ
แล้วก็พี่จ๊บ ใครจะชนะ คิดว่าใครจะชนะ
เชียร์พ่อโอเล่ด้วยครับเชียร์พ่อโอเล่ด้วย
พร้อมหรือยัง อ้ามนับอ้ามนับ
3 2 1ไป
โอ้พี่ก้องน้ำพี่ก้องน้ำพ่อเล่ พ่อเล่ไม่ไหวพี่จ๊บไหวไหม พี่ก้องชนะแน่นอน กรรมการใครชนะ
ทำไมเต่ามันตะแคงว่ายน้ำ
พี่ก้องเข้าก่อนหรือเปล่า <laughs> ดูพ่อโอเล่ พ่อโอเล่เอากระเป๋าตะแคงข้าง ใครชนะใครชนะ พี่ก้องชนะพ่อโอเล่ได้เข้าเส้นชัยดิ ที่สอง พี่จ๊บที่สามลีโอไปไหน ลีโอเส้นชัยอยู่นี่
ลีโอมา
ดูลีโอดูลีโอครับ พร้อมหรือยัง1 2 3ไปได้ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าใครจะชนะโอ้พ่อโอเล่เปลี่ยนแนวใหม่ หันหลังให้เต่าเอาแล้วค่ะ ไม่มีใครยอมใคร
โอ้ยหมดแรง
พี่จ๊บบอกหมดแรงไม่ไหวแล้วพี่อาร์มล่วงหงไปแล้ว
ไปด้วย
พ่อโอเล่เข้าเส้นชัยแล้ว เย้พ่อเล่ที่หนึ่งพี่ก้องได้ที่สองพี่จ๊บที่สามพี่โอพี่อาร์มได้ที่สี่โอ้ สัมภาษณ์พ่อเล่ก่อนเป็นไงมั่ง
เหนื่อย
พี่โกครับไม่ได้เหนื่อย
เหนื่อยแต่สนุกครับ
พี่ก้องเป็นไง
นี่ดูเต่า
เขาสาดน้ำใส่หน้าผม
เต่า
พี่เล่สาดน้ำใส่หน้าเหรออ๋อพี่จ๊บไหวไหม
ไม่ไหวยอม
พี่จ๊บบอกไม่ไหวพี่อาร์มเป็นไงหงอ่ะ
โดนตะ
หงหัวทิ่มไปแล้ว
อ่ะตอนนี้รอบสองครับ เมื่อกี้พี่อาร์มแพ้แล้วผ่านครับหาว่าพ่อขี้โกง ตอนนี้เดี๋ยวมาแข่งแบบ ใสสะอาด เดี๋ยวมาดูพ่อครับเอาจริงละ
ระหว่างหงกับเต่า
หงกับเต่าใครจะชนะครับ นี่เต่าพ่อครับ เต่าเชือก
เน่ดูหงดูหง
เดี๋ยวให้ดูหงปีกหักอ่ะพร้อมแล้วกรรมการนับเลยครับ
สามจับนับ
3 2 1โย
โอ้พี่อาร์มออกตัวก่อนเลยพ่อเล่ตาม เรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าพ่อโอเล่กับพี่อาร์มใครจะชนะพี่อาร์มไปริ้วแล้วครับ <laughs> พี่อาร์มไปซ้อมมาพี่อาร์มชนะพ่อโอเล่แน่นอนอาร์มแตะขอบสระเลย เป็นไงพ่อโอเล่คุย
ขอโทษ
<laughs> พ่อโอเล่แพ้ไปแล้วรอบนี้พี่อาร์มชนะนะพ่อโอเล่แพ้
เดี๋ยวพ่อใช้ท่าไม่ตายก่อนพ่อต้องหันหลังไม่งั้นไม่ถนัด
พ่อโอเล่บอกต้องถอยหลังต้องกลับหลังหัน พี่อาร์มสู้ไหวไหม
ไหวครับ
พี่อาร์มบอกไหว พ่อโอเล่พร้อมยัง
โอ้เราไม่
แหมพ่อโอเล่ท่าเยอะ เด็กๆเชียร์ใครช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ระหว่างพ่อโอเล่กับพี่อาร์มพ่อโอเล่เอายังไง พร้อมหรือยัง3 2 1ไปได้ เรามาดูรอบสองระหว่างพ่อโอเล่กับหลังหันกับพี่อาร์ม เต่าไม่ไหวแล้ว <laughs> เร็วเล่นเร็ว เสมอกันแน่เลยโอ้เต่าชนะ <laughs> หงล่มหงล่ม
นี่เขาบอกว่าจะไม่ชนะเขาต้องเต่า
พ่อเล่คุยหน่อยแล้ว พ่อเล่ชอบคุย
เหนื่อยสุดๆรอบนี้เต่าชนะ
พี่อาร์มเป็นไง พี่อาร์มเป็นยังไง
พ่อชนะครับ อ๋อ
พี่อาร์มส่ายหัวอย่างเดียวพี่อาร์ม
ดูหน้าพี่อาร์มครับ
พ่อเล่ฝากเด็กๆหน่อยแล้วคลิปนี้
อย่าลืมกดถูกใจครับเป็นกำลังใจให้พ่อเล่ด้วยครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับเหนื่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย